สวัสดีเพื่อนๆชาว One Punch Man The Strongest อีกครั้งหนึ่งนะครับอ่ะทักทายหน่อยดิน้องทัศน์
聞こえなかったの？もういいって言ってるでしょ。
นั่นน่ะนะครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะกับ One Punch Man อีกแล้วนะครับแหมช่วงนี้ต้องยกให้เขาเลยนะฮะนะทั้งตัวละครใหม่นะครับสุดโหดอย่างทัตสึมากิเวอร์ชั่นสองนะครับผมแล้วก็ระบบใหม่ๆต่างๆระบบรูนนะฮะที่เข้ามาเลยทำให้ตอนนี้มันช่างน่าเล่นเหลือเกินนะครับผมนะแต่ว่าสำหรับเพื่อนๆทุกคนที่เป็นแฟนบีดนะครับผมยังไม่ทิ้งนะผมก็ยังเข้าไปเล่นเก็บ quest ไปอัพพลังพลังเพิ่มอยู่นะครับผมเพียงแต่ว่าก็เล่นน้อยลงนะต้องมาใส่ให้กับ One Punch Man น้องทัศกันสักหน่อยนะครับแต่ตอนนี้นะครับผมไปเดี๋ยวเราไป เช็คกันสักหน่อยว่าตอนนี้นะครับน้องทัตสึมากิเจ็ดดาวของเราเนี่ยนะฮะพลังนะครับตอนนี้อยู่ที่นี่นะฮะหกล้านหนึ่ง แสนนะฮะหนึ่งหมื่นแปดพันสี่สิบเก้าเลเวลสิบนะ กรอบแดงบวกสองนะครับรอให้มันทำกรอบแดงบวกสามได้เมื่อตอนเลเวลสิบเอ็ดนะที่จริงผมสามารถทำไอ้พวกกรอบแดงบวกสามเนี่ยให้กับจิงนงจิงน็อตเลยแต่ว่าผมทนเก็บมาให้กับทัตสึมากินะครับก็เลยไม่ได้ไปนะเก็บพวกส่วนอะไรของน้องอ่าของจีนอสนะครับผมมามาลงให้น้องทัตตัวเดียวเลยนะครับก็เดี๋ยวเก็บไปเรื่อยเลเวลสิบเอ็ดนะครับก็จะเป็นกรอบแดงบวกสามแน่นอนนะครับเราต้องทำให้เธอเป็นคนแรกที่กรอบแดงบวกสามในส่วนของค่าพลังต่างๆนะครับตอนนี้ค่าพลังโจมตีเราขึ้นไปที่ เก้าแสนหกหมื่นสองพันสองร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ เอช พี อยู่ที่สามล้านห้านะความเร็วอยู่แปดร้อยเก้าสิบหกอัตรา critical อยู่ที่ ห้า เปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ damage คริอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบเก้าจุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับและนี่ก็คือนะฮะค่า status ของนะน้องทัตสึมากิในเวอร์ชัน speed นะครับผมตอนตอนนี้ยังเป็น speed อยู่นะเพราะว่าถ้าเราทำเป็นความเร็วอ่าเป็นโจมตีเนี่ยโจมตีล้วนๆเลยเนี่ยนะฮะพลังจะอยู่ที่ราวๆเจ็ดล้านกว่าๆนะครับผมอย่างที่ผมได้ลงไปในโพสต์นะหรือในแฟนเพจให้ดูกันไปนะครับผมในส่วนของในส่วนของอ่า skill ตอนนี้อยู่ที่ยี่สิบนะครับผม limit อยู่ที่ยี่สิบกำลังจะทำยี่สิบเอ็ดในไม่ช้านี้เดี๋ยวรอขาดอีกสามร้อยหกสิบอันนะครับผมนะหนังสือพลังนะส่วนปลดขีดนะแน่นอนเจ็ดดาวแน่นอนนะฮะปลุกตื่นตอนนี้ไปสามดาวม่วงแล้วนะครับเพื่อนเหลือสี่ดาวม่วงนะครับผมนะแล้วก็ขาดเศษแค่สี่สิบสองวันนะถ้าเราจะทำให้มันอ่าเป็นสี่ดาวม่วงเนี่ยผมต้องเก็บอีกเจ็ดวันนะครับหนึ่งอาทิตย์เต็มๆนะครับหก เจ็ด สี่สองนะถ้าไม่เอาพวกชิ้นส่วนอะไรมาแลกเป็นเป็นเศษเลยนะครับแต่ว่าแต่ว่าก็ยังชั่งใจอยู่นะครับว่าเราจะทำทัตสึมากิสี่ดาวม่วงดีหรือ หรือเราจะมาทำนะฮะ G-Not ห้า ดาวม่วงนะครับ ซึ่งไอเทมเฉพาะเนี่ยของ G-Not จะเข้ามาในกลางเดือนนี้นะครับ ตอนนี้ก็ยังชั่งใจอยู่ว่าเราจะเอาอ่า G-Not หรือว่าทัตสึมากิดี ก็เดี๋ยวยังไงลองลองคิดดูอีกทีแล้วกันนะครับผม ถ้าเพื่อนอ่าคิดว่าตัวไหนควรจะทำดาวม่วงก่อนก็แนะนำมากันได้นะครับผมนะ ในส่วนทักษะนะครับก็หน้าแรกนะฮะเต็มไปหมดแล้วนะครับ ดาบเลเวลหกนะครับผมแผ่นดาบเลเวลหกนะ หน้าสองก็ยังขาดอีกนิดนึงนะแผ่นดาบเลเวลหกหัวใจเลเวลห้านะครับผมส่วนขั้นสุดท้ายนะครับ ขั้นสูงก็ ผมเต็มไปเกือบหมดแล้วนะ เหลืออันที่แบบ อ่าไม่รู้จะอัพอะไรแล้วนะครับ ก็เดี๋ยวก็อัพไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็แผ่นดาบเลเวลหกแผ่นดาบเลเวลห้าแล้วก็อ่าหัวใจเลเวลหกนะครับผมอ่า ในส่วนของการ์ดนะอย่างแน่นอนแน่นอนนะฮะจะสองดาวของไอเทมเฉพาะตาเฉพาะหกดาวนะครับ อุปกรณ์ก็เป็นอ่าเซตนะครับที่ตอนนี้เน้นเป็น speed แต่เรายังมีกั๊กนะฮะมีกั๊กอันนี้ไว้อีกอันหนึ่งนะถ้าเราใส่เป็น speed ขึ้นไปก็จะขึ้นเป็นเก้าร้อยกว่านะฮะเก้าร้อยแปดสิบกว่าเก้าสิบกว่าเก้าร้อยเก้าสิบกว่านะครับผมอีกเก้าสิบแปดนะเก้าร้อยเก้าสิบสี่ประมาณนั้นนะฮะการ์ด buff อ่าแน่นอนนะฮะเดี๋ยวเราจะต้องไปหา speed เพิ่มมาอีกสักหนึ่งอันนะฮะเดี๋ยวผมจะทำไว้สองอันคือโบนัสคือสาย speed กับสายต่อสู้นะครับเป็นโบนัส speed สามอัน และส่วนอีกอันนึงจะเป็นโบนัสต่อสู้สามอันนะฮะแล้วก็ส่วนการ์ดพลังนะฮะการ์ดการ์ด buff การ์ด buff ระดับ S เนี่ยนะเดี๋ยวเราจะทำอัตรา damage ให้ได้สามอัน แล้วก็จะพยายามหาพลังโจมตีให้ได้นะครับเพื่อนนะแต่ดวงซวยเหลือเกินรีออฟไม่เคยได้ดีเลย นะแล้วก็มาส่วนนี้นะครับผมการ์ด buff พลังอัตรา critical สองอัน แล้วก็พลังโจมตีสองอัน อันนี้ผมว่าผมไม่น่าจะ รีหาแล้วล่ะนะครับแต่ว่ามีเพื่อนแนะนำบอกว่าถ้าเป็นผลแม่นยำก็จะดีนะ จะได้ทำให้อาติดสถานะนะครับสถานะ force เนี่ยได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเจอกับทีมคู่ต่อสู้ที่มีอัตราต้านทานมากขึ้น และแล้วก็มาถึงในส่วนสำคัญของคลิปนี้ของเรานะฮะที่เราจะมารีวิวกันนั่นก็คือนะฮะส่วนของ rune นะฮะเดี๋ยวผมจะให้ดู rune นะครับซึ่งของผมได้ทำเป็นเลเวลสองไปแล้วนะฮะสองอันนั่นก็คือดาบเกราะอมตะนะครับแล้วก็ดาบคมแฝกนะครับส่วนสนามแรงบิดเนี่ยเรายังไม่สามารถที่จะเปิดใช้งานได้เนื่องจากว่าผมยังขาด rune สีทองนะครับบิดเบี้ยวทั่วไปอันนี้นะฮะแล้วก็บิดเบี้ยวฮีโร่อีกสองอันนะครับซึ่งยังหาไม่เจอ ซึ่งถ้าเปิดใช้ได้เนี่ยนะฮะก็จะสามารถเปิดทำให้สนามแรงบิด ทำงานได้นะครับแล้วก็จะมีนะครับเอฟเฟกที่ว่าสร้าง damage ที่เราเป็นกด active อ่ะเพื่อนๆใน การต่อสู้นะครับแล้วมันจะทำเนี่ยครับ ใช้ damage rune โจมตีฝ่าย เฉลี่ยเอาค่าโจมตีฝ่ายเฉลี่ยของฝ่ายเรา สองร้อยเปอร์เซ็นต์ ให้ให้ศัตรูหนึ่งคนแบบสุ่มนะครับอ่าผมว่าอันนี้ตัวนี้ก็น่าสนใจนะครับเพื่อนๆลองคิดตามผมนะลองคิดตามผมนะครับผมนะสมมุติถ้าเราสู้นะครับผมในศึกชิงชัยกิลอ่าเจอกับอ่าคู่ต่อสู้ที่อยู่ในฐานไม่ย่อท้อนะครับที่ตายเกิดได้สองรอบนะฮะอ่าแล้วเรานะครับผม turn แรกเนี่ยเราได้ทำการสมมติผมใช้จีนอสนะครับบึบเข้าให้นะน้องทัดเข้าไปปึ๊บอ่ะไม่ย่อท้อไปแล้วหนึ่งครั้งนะตามด้วยปึ๊บอากาโลนะครับหรือว่ายุงอะไรจัดการตัวไหนให้ติดไม่ย่อท้อไปแล้วนะครบสองครั้งใช่ไหมครับแล้วพอกำลังจะจบ turn หนึ่งเนี่ยถ้าเรากลับไป turn สองเนี่ยค่า เอช พี เลือดของอ่าในคอเลเกียโรเกียโรเนี่ยมันก็จะรีเด้งขึ้นมาอีกใช่ไหมอ่าดังนั้นนะครับถ้าเราใช้ไอ้สนามแรงบิดเนี่ยนะครับสร้าง damage ให้ปั้งไอ้ตัวนั้นน่ะนะครับไอ้ตัวที่ไม่สามารถที่ที่ติดไม่ย่อท้อครบไปแล้วสองครั้งนะฮะแล้วไม่สามารถที่จะเกิดได้อีกเนี่ยนะเราก็น่าจะฆ่าตัวนั้นได้เลยก่อนที่จะขึ้นมามีปัญหากับเราใน turn สองนะอันนี้คือผมตามที่ผมคิดนะครับผมยังไม่แน่ใจเพราะผมยังไม่ได้เปิดใช้ได้นะครับก็เลยยังไม่ได้มีมาสาธิตให้เพื่อนๆดูแต่นะครับในส่วนนี้อาจจะต้องไปถามน้องกายหงิดนะครับน้องกายหงิดเพราะน้องกายหงิดเนี่ยเปิดอันนี้แล้วนะครับนะเราคุยกันน้องกายหงิดว่าเปิดอันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับก็เดี๋ยวเราอาจน้องกายหงิดอาจจะทำคลิปให้ดูนะครับว่าไอตัวสนามแรงบิดเนี่ยมัน active ยังไงมันทำงานยังไงและมันใช้งานยังไงนะแต่ว่าเดี๋ยวอันนี้เราไปดูของเราอันนี้ก่อนเลยนะครับ อ่านะแต่ว่าที่สำคัญนะครับเพื่อนๆเห็นแล้วไหมครับเห็นอะไรไหมฮะ ใช่ครับผมใช่แหละครับนั่นแหละฮะศูนย์ครับผมศูนย์เพชรครับผมโอ้โหนะฮะผมได้ทำการนะจัดไปเลยนะจัดเลยนะครับผมกับการซื้อนะครับตั๋ว supply นี่เลยครับผมตั๋ว supply เสบียงรูนนะฮะที่มีมีทั้งหมดสามร้อยอันต่อสัปดาห์นะครับใช้อันละหนึ่งร้อยห้าสิบอันสามร้อยอันก็คือ สี่หมื่น นะฮะ ห้าพัน เพชรโอ้โหหนักกันเลยแต่ก็นะเพื่อที่เราจะทำให้ค่าพลังของเรานะเยอะมากขึ้นนะครับก็เราก็เลยจัดผมก็เลยจัดตัวเสบียงรูนไปแล้วเรียบร้อยนะครับผมจนมาถึงตอนนี้นะครับเราก็สามารถทำได้แล้วนะครับผมเป็นเกาะอมตะเลเวลสองอ่ะแต่ก่อนที่ผมจะไปทำการสาธิตให้ดูว่าเกาะอมตะเลเวลสองมีผลยังไงเดี๋ยวเราไปดูอันที่อ่าเห็นกันจะชัดก่อนนั่นก็คือดาบคมแฝกนะครับตอนนี้นะฮะดาบคมแฝกเลเวลสองแล้วนะครับทำให้เอฟเฟกต์พลังนะครับเพิ่มขึ้นนั่นก็คือนะโจมอัตรา critical ทั้งหมดบวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากเลเวลหนึ่งที่มันคือโจมตีทั้งหมดอีก ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับตอนนี้เปิดใช้เป็นเลเวลสองแล้วอัตรา critical ทั้งหมดบวกอีก สามเปอร์เซ็นต์ อ่านะครับเดี๋ยวเราไปดูกันนั่นก็คือนะครับดูในตัวอย่างของยุงนี้ได้เลยนะครับนะสำหรับนะฮะการที่เราจะทำอัตรา critical ได้มากสุดๆเนี่ยนะครับที่เราใช้การ์ด buff นะครับอันนี้อัตรา critical สองอันอ่าสามอันนะครับผมนะสามสิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผมกับอ่า ค่าเซตนี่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 เซตอัตรา critical อีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบหก กับอ่าสามสิบ เป็น หกสิบหก แล้วนะ แล้วมันจะมีค่าตายตัวของมันเนี่ย หกสิบหก เนี่ยกับอีกอ่า ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ จะทำให้ max จริงๆเนี่ยของอัตรา critical เนี่ยอยู่ที่ เก้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ นะ แต่ว่าตอนนี้เราได้อีก สามเปอร์เซ็นต์ มาจากรูนคมแฝกนะครับที่เพิ่มอัตรา critical ให้อีก สามเปอร์เซ็นต์ จึงทำให้ตอนนี้อัตรา critical เราขึ้นเป็น เก้าสิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นี่นี่แหละนี่แหละที่ทำให้ขึ้นมานะครับ มีประโยชน์มากๆเลยนะครับ และนี่แหละครับคือค่าผลประโยชน์นะครับของอารูนดาบคมแฝกนะ เพราะว่ามันจะเป็นการเพิ่มอัตรานะครับผม อัตราแบบ stat ของเราล้วนๆเลยนะล้วนๆเลยให้แบบแบบแน่นๆเลยนะครับผมนะและนี่นะครับอ่าผมก็ได้ทำสองดาวด้วยนะ เดี๋ยวอ่ะผมให้ดูกันที่อ่าคมแฝกฮีโร่ก่อนคมแฝกฮีโร่สีม่วงเนี่ยนะครับ เมื่อสองดาวเนี่ย จะเพิ่มนะครับคุณสมบัติการโจมตีคือมันจะเพิ่มสมบัติของเราทั้งหมดเลย คุณสมบัติทั้งหมดเลยคือโจมตีนะครับป้องกันแล้วก็ เอช พี นะของรูนสีม่วงของฮีโร่นี้นะครับจะเพิ่มโจมตีป้องกันแล้วก็ เอช พี ตัว ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้คือรูนสีม่วงนะ ถ้าเป็นพวกสีฟ้าผมคิดว่าน่าจะอ่ะเดี๋ยวดูกันเลยนะรูนสีฟ้าจะ สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะอันนี้มันคือของคมแฝกเนี่ยดาบคมแฝกเนี่ยมันจะเพิ่ม status ล้วนๆเลย ส่วนนี่นะฮะอ่ารูนสีทองเลยคมแฝกทั่วไปนะครับผมทำให้เพิ่มคุณสมบัติการโจมตีนะฮะป้องกันแล้วก็ เอช พี ขึ้นถึง สิบเปอร์เซ็นต์ เพื่อนๆนี่แหละครับถึงทำให้ stat ของผมแบบขึ้นเยอะมากนะครับดูนะฮะพลังรวมนะครับรูนพลังทั้งหมดตอนนี้นี่คือหนึ่งล้านหกเลยนะนี่คือหนึ่งล้านหกเลยนะครับที่เพิ่มมาให้แบบโอ้โหเนี่ยดูครับเพื่อนๆดูเพิ่มมาให้เยอะมากเลยครับดูนี่อัตรา critical บวก สามเปอร์เซ็นต์ นะแล้วก็เพิ่มพวกค่า status status ต่างๆนะครับเยอะมากเลยนะครับและนี่นะครับคือข้อดีของดาบคมแฝกถ้าใครต้องการ status นะฮะอ่าหรือค่าพลังโจมตีนะหรือว่าพวกอัตรา critical และเลเวลสี่นี่คือ damage คริเลยนะอันนี้แบบโหอยากได้มากนะจะทำก็ควรจะมาทำที่ดาบคมแฝกนะครับรูนดาบคมแฝก และก็มาในส่วนของรูนนะครับเกราะอมตะของเรานะครับผมอันนี้นะครับเพื่อนอาจจะมองว่าเฮ้ยมันไม่ค่อยน่าสนใจหรือเปล่าสู้ไปอัพดาบคมแฝกที่ขึ้น status ของเราตรงๆดีกว่ามันเพิ่มค่าพลังค่า เอช พี ค่าป้องกันของเราแต่ว่านะครับในเกราะอมตะของเราเนี่ยนะครับเมื่อเราทำถึงเลเวลสองแล้วเนี่ยนะครับมันจะได้มอบสถานะนี่นะครับเอฟเฟกต์เสริมแกร่งเลเวลสองมอบสถานะความทนทานแก่เพื่อนร่วมทีมนะแนวหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดเลยนะอ่าซึ่งหมายความว่านะครับในแถวหน้าของเรานะฮะถ้าแถวหน้าของเรามีตัวแท้งแน่นๆอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนนะครับหมาเฝ้าบ้านแมนหรือว่าพวกด้วงนะหรือว่าเราเอาจีนอสขึ้นมาก็ได้นะหรือว่าตัวไหนที่เราคิดว่าอยากจะให้มันอึดขึ้นเนี่ยอย่างผมก็เอาทัตสึมากิขึ้นมาหน้านะครับก็จะทำให้นะเราเพิ่มสถานะความทนทานอีก ยี่สิบ สิบเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่เริ่มเกมเลยนะครับอ่ะถ้าเดี๋ยวเพื่อนๆยังไม่เข้าใจยังมองไม่เห็นเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันครับผม เอาละครับแล้วเดี๋ยวเราจะมา test นะครับผมเอฟเฟกต์เลเวลสองของรูนเกาะอมตะให้เพื่อนดูในศึก arena นะครับซึ่งนะครับเราจะไปดู replay นะครับซึ่งผมได้ทำการ test ไว้แล้วนะฮะเดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่ากับคุณวันพัทวันพันช์วันเพิร์ดอะไรสักอย่างเนี่ยนะครับอ่า เข้ามาถึงการต่อสู้นะครับผมเดี๋ยวผมจะนี่นะครับความเร็วหนึ่งให้ดูกันเลยนี่นะครับเพื่อนเกาะอมตะผมมาปุ๊บเป็นยังไงฮะนะแถวหน้าเราจะมีเกาะมาให้เราแล้วนะครับผมสามตัวของแถวหน้า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของความทนทานนี่นะครับจะทำให้แถวหน้าของเราอึดได้มากขึ้นนะครับทำให้เราเนี่ยหมาเฝ้าบ้านแมนเราอึดนะฮะและแถวหน้าเราเนี่ยยิ่งเป็นตัวป้องกัน damage จากฝั่งศัตรูเท่าไหร่ก็จะทำให้อึดมากขึ้น นะครับนี่นะฮะนี่คือความที่มีประโยชน์ของอ่าเกาะอมตะเลเวลสองนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเราดูกันเลยยันจบนะฮะนะครับตอนนี้นะทัตสึมากิผมก็ยังยืนได้อยู่นะครับผมเพราะว่ายังไม่ได้โดนทำ damage อะไรนะนี่จีมอสผมยิงไปปุ๊บนะครับกลับมานะครับแล้วก็ยุงซัดไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนข้างหลังแล้วมาถึง turn ยุงอีกทีจิ้มไปที่หมาเฝ้าบ้านแมนข้างหลังอีกทีนึงแต่ว่าเขายังไม่ตายเพราะเขามีไม่ย่อท้อนะครับผมแล้วก็ตาถึง turn ของคุณวันพันช์นะฮะ เค ซี เอช นะครับหมาเฝ้าแมนเข้ามาตบข้างหน้าปุ๊บนี่นะครับเพื่อนเกาะเลือด เอช พี อันสองยังไม่หมดนะครับเป็นยังไงฮะเพราะว่าเรามีโล่มาแล้วก็โดนระเบิดปืนจักรกลของจีนอสยิงเข้ามาอีกทีปุ๊บ ยังไม่ตายนะครับนี่ยังไม่ติดไม่ย่อท้อนะอันนี้คือยังไม่ตายเลยนะครับผมเพราะว่าอ่า stat ของทัตสึมากิผมอ่าเยอะนิดหนึ่งนะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยเลื่อนหินทำลายฟ้าจัดการกันไปเลยบาปเข้าให้เรียบร้อยอ่านะครับนี่แหละครับคือประโยชน์ของรูนเกาะอมตะนะครับ แล้วก็นะฮะไหนๆก็ไหนๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดู replay ไป test ของอ่าที่ผม test กับคุณเซียวนะครับว่าอ่าถ้าผมไม่มีเกาะนะครับไม่มีเกาะโล่ทนทานเข้ามาเนี่ยนะน้องทัศผมจะยืนไหวไหมเมื่อเจอกับจีนอสอ่ะเดี๋ยวเราไปดูเลยแล้วกันนะครับผม มา เอาละครับเปิด turn แรกมานี่จีนอสเขาได้ยิงก่อนเลยนะครับผมน้องทัตสึมากิผมอยู่ข้างหลังอ่าเกียโลเลยนะนี่เกียโลก็จะได้ฝั่งแถวหน้าก็จะได้โล่ทนทานไปนะครับนี่นะฮะไม่มีโล่นะตอนนี้น้องทัศบาบเข้าให้เบิกเข้าไปนี่นะครับน้องทัศผมติดไม่ย่อท้อนะครับแล้วก็ได้ลุกขึ้นมานะแล้วรีเลือด เอช พี เต็มเข้ามาอีกรอบหนึ่งนะครับทำให้ผมเนี่ยสามารถที่จะโจมตีได้ต่อนะครับน้องทัศสามารถเล่นได้ต่อไปใน turn ที่สองเลยนะครับแต่สำหรับ ถ้าการโจมตีที่ไม่ติดคีเนี่ยทัตสึมากิของผมตอนนี้ก็ยังทนทานได้อยู่นะครับยังไม่ตายเมื่อโดนจีนอสยิงนะก็เลยทำให้อ่าตอนนี้ทัตสึมากิเจ็ดดาวผมอ่า complete แล้วนะครับผมกับการที่ว่าจะยืนทน damage ของจีนอสได้ไหมนะนะครับผมอ่ะมาดูกันต่อเลยนะครับมาถึงจีนอสของเราบ้างนะครับจีนอสของเราเบิร์ปืนจัดโกนยิงเข้าไป บึ้มเข้าให้เข้าไปที่หน้าเลยนะครับตอนนี้ยุงก็ตายไปแล้วเกียโลก็ตายไปแล้วนะครับแล้วก็ติดสถานะฟอสอยู่สามตัวนะครับอ่าแล้วมาดูที่ด้วงเขาปุ๊บเกิดขึ้นมานะครับไม่ตายนะครับเพราะเลือดเขาเยอะมากบืบเข้าให้ที่หมาเพราะบ้านเราอึดอยู่แล้วนะครับแต่นี่ฟินิกซ์แมกการเกิดมาดับไปต่อนะห้ามห้ามเราแบนเราห้ามนะครับผมมาถึง turn ที่สองนะฮะระเบิดปืนจักรกลจีนอตซัดเข้ามาอีกทีของเขาบืบเข้าให้ดูกันนะครับนี่นะฮะเห็นเห็นนะครับว่าทัตสึมากิผมยังยืนได้อยู่นะครับนะไม่มีไม่ย่อท้อแล้วนะอ่าแล้วก็สวนกลับไปนะครับผมถึงตาของเรานะครับหมาเฝ้าบ้านแมนแฟดทะลวงไปที่จีนอตของเขาบืบบล็อกลูกไฟไปอีกสองลูกนะแล้วก็ถึงตาหมาเฝ้าบ้านแมนเขามาเล่นหมาเราเหมือนกันเอ็ง ได้สบายมากนะครับผมอึดอยู่แล้วนะแล้วก็ตามด้วยจีนอตของเราใส่คืนไปอีกหนึ่งทีเคลียร์ไปเลยบาปเข้าให้นะตอนนี้จีนอตของเขาตายไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมแล้วก็ฟินิกแมนเข้าไปจิ้มด้วงอีกหน่อยนึงนะครับด้วงเขานี่อึดนะเลือดเยอะมากเลยนะครับมันก็เลยรีเลือดอีกทีนึงเข้าไปนะครับแต่ว่านกฟินิกของเขาเกิดมาแล้วก็ดับลงไปอีกหนึ่งรอบนะนี่แหละนี่แหละน้องทัศนะสำหรับค่าตัวไม่ย่อท้อนะครับบาบเข้าไปอีกทีหนึ่งนะฮะตอนนี้เหลือเขาของเขาเหลืออยู่แค่สองตัวนะครับรวมสามตัวคือนกนะครับแต่ว่านกไม่มีประโยชน์แล้วนะฮะตอนนี้อ่าแล้วทีนี้ก็มาถึง turn ที่สามอีกทีหนึ่งหมาเฝ้าบ้านแมนเขาได้ออกแฟดทะลวงมาที่หมาของเราแต่หมาของเราก็ยังอึดอยู่นะครับผมยังอึดอยู่ยังไม่ตายและทีนี้จะปิดฉากเลยไหมด้วยหมัดปืนจักรกลของจีนอสตุม เรียบร้อยนะครับเป็นอันว่าเราเคลียร์ปัญหาว่าทัตสึมากิของเราจะรอดไหมกับการที่จะโดนจีนอสของเขายิง และนี่แหละครับคือนะฮะประโยชน์ของรูนเกราะอมตะนะครับซึ่งอ่ามันอาจจะไม่ได้แบบมากมายอะไรแต่ว่ามันก็ช่วยให้เห็นผลได้นะครับในการที่เมื่อเราทำถึงเลเวลสองแล้วจะมอบสถานะโล่ทนทานให้เรานะครับอ่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ของค่า เอช พี สูงสุดนะแต่ครั้งนั้นถ้าเป็นตัวแท้งที่เราเอามาแท้งอึดๆอย่างหมาเฝ้าบ้านแมนเนี่ย โหก็จะอึดขึ้นไปเลยนะครับเลือดสองหลอดนี่ไม่มีลดแน่นอนลดก็แบบโอ้โหนานเลยนะฮะนะครับอันนี้คือรูนเกาะอมตะนะฮะ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับการมาอธิบายนะครับรูนนะครับดาบคมแฝกและเกาะอมตะในเลเวลที่สองนะครับผมก็นะอยู่ที่เพื่อนๆละกันนะครับปั๊บอยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจเลือกว่าเราอยากจะอัพอันไหนก่อนดีนะฮะถ้าอยากได้ stat ล้วนๆไปเลย stat ไปเลยนะครับโจมตีป้องกัน เอช พี ก็มาที่ดาบคมแฝกไปเลยแล้วก็จะได้เอฟเฟกต์นะครับค่าพลังโจมตีทั้งหมดกับอัตรา critical พวกนี้เลยที่เสริมส่งพลังของเราโดยตรงแต่ถ้าใครอยากได้เอฟเฟกต์ที่เอาไปใช้งานนะครับในพวกความอึดความทนทานนะครับมีโล่อะไรพวกนี้นะฮะก็มากันที่เกาะอมตะนะครับผมนะในรูนเกาะอมตะกันได้ซึ่งถ้าใครคิดว่าสำหรับผมผมคิดว่าอัพถึงสักเลเวลสองก็ได้นะครับแล้วค่อยไปใส่ที่ดาบคมแฝกก็ได้นะครับหรือว่าใครจะเอาแค่หนึ่งแล้วก็ไปยัดดาบคมแฝกก็ได้นะครับหรือว่าถ้าใครชอบเลยก็ชอบความอึดความทนอะไรเลยก็นี่นะฮะเลเวลสามนี่ได้โล่อมตะ พัฒนาฝ่ายตัวเองทั้งหมดอีกนะฮะ แล้วก็เลเวลสี่นะครับ ตัวละครแต่ละตัวใช้เอฟเฟกต์โล่อมตะได้เพิ่มขึ้นอีก สี่ เท่า โอ้โห เรียกว่าอึดกันไปเลยนะครับ แล้วก็ดาบคมแฝกนี่ก็โอ้โหอย่างที่เห็นกันอยู่แล้วนะครับ ได้เพิ่มโจมตีมาอีก damage คริอีกนะฮะ แน่นๆ เน้นๆกันไปเลยนะ ในส่วนของสนามแรงบิดเนี่ย เรายังเปิดไม่ได้นะครับ ก็เดี๋ยวไปดูน้องกายนะครับ หรือว่าท่านยูทูบเบอร์คนอื่นที่เขาสามารถเปิดสนามแรงบิดกันได้แล้วนะครับ ว่ามันใช้งานยังไง active ยังไงนะฮะเรียบร้อยนะครับผมสำหรับคลิปนี้นะที่เรามา test น้องทัตสึมากิเจ็ดดาวของเราว่าจะอยู่รอดหรือไม่ที่จะโดนจีนอสโจมตีแล้วตายหรือไม่นะกับ rune นะครับ rune อันไหนน่าสนใจ rune อันไหนน่าใช้นะครับเมื่ออัพขึ้นเลเวลสองเนี่ยนะครับก็อยู่ที่เพื่อนๆตัดสินใจกันนะครับว่าอยากจะใช้อันไหน ในส่วนของพลังรวมนะครับทั้งหมดของเราตอนนี้อันนี้คือสาย speed หมดเลยนะฮะสาย speed หมดเลยนะก็จะอยู่ที่นะครับผมสามล้านเจ็ดนะครับผมไอ้สามสิบเจ็ดล้านสามสิบเจ็ดล้านนะครับผมนะนะอันนี้คือครบคออะไรเรียบร้อยทุกอย่างนะครับมีคอมี ตัวละครครบนะฮะแต่ว่าถ้าเราลองเอาตัวที่มีพลังมากสุดจริงๆนะฮะในทีมนะอย่างเช่นอ่ะผมเอาโบรอสแทนเกียโรอ่าก็จะขึ้นเป็นสามสิบเก้าล้านเรียบร้อยแล้วนะครับนะหรือว่าเอาโกเคสึแทนน้องทัศอีกหน่อยอ่าก็จะเป็นสามสิบเก้าล้านกับอีกสองแสนนะฮะแต่อันนี้คือสาย speed นะครับผมนะถ้าเราเปลี่ยนจากสาย speed เนี่ยมาเป็นสายพลังนะผมคิดว่าน่าจะถึงสี่สิบล้านแล้วล่ะนะแต่ว่าตอนนี้นะครับสาย speed เป็นสำคัญกว่าดังนั้นเราก็ต้องเล่นสาย speed ในแบบนี้ไปก่อนนะแต่ผมคิดว่าถ้าตอนนี้เราเปลี่ยนเป็นสายโจมตีน่าจะถึงสี่สิบล้านแล้วล่ะอ่านี่นะครับอันนี้คือถ้าเราใส่ตัวละครที่อ่า damage โหดที่สุดหกตัวไปนะครับสามสิบเก้าล้านอ่าโอเคครับผมนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมนะครับช่วยกดไลค์กด Subscribe นะครับหรือกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับนะคลิปหน้าคลิปหน้าจะเป็นวันพันแมนหรือว่าบีดนะครับโอ้สำหรับแฟนบีดอย่าเพิ่งน้อยใจนะครับผมเดี๋ยวยังไงผมจะทำมาให้ดูแน่นอนนะครับก็ยังไงกดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดนะครับคลิปต่อๆไปที่จะออกมานะครับ โอเคครับก่อนจากกันนะครับยังเป็นห่วงเหมือนเดิมนะครับอย่าลืมนะครับช่วงนี้โควิดยังไงก็ดูแลสุขภาพและระมัดระวังกันด้วยนะครับนะแล้วเดี๋ยวเราจะมาเค้าดาวน์กับการสี่สิบล้านนะครับนะไปด้วยกันในคลิปต่อๆไปนะสำหรับวันนี้ต้องลาไปก่อน สวัสดีครับบ๊ายบายจ้า